สวัสดีนะคะวันนี้เรามาชมผ้าไหมผืนงามๆนะคะ ก็ผืนนี้เป็นงานยกดอกหกตะกอนะคะ นี่ ลายช้างม้าปราสาทนะคะ ลายนี้ เป็นเป็นช้างชูธงนะ ชูธงใช่ไหม ชูธงนี่สัญลักษณ์ช้างชูธงหายากมากๆนะคะ ช้างตัวเล็กสีขาว เป็นงานที่ประณีตงดงามมากๆเลยนะคะ เป็นงานยกดอกหกตะกอ ได้สนใจก็ทักออดมาได้เลยนะคะ งดงาม จับงี้หน่อยสิคุณนาย เออ นั่นแหละ อุ้ยงามมาก แบมือคะแนนตั้งตั้งอีกแขนอีกข้างหนึ่งอีก เออสวยมากเลย
ถ่ายมองชัด
นี่ค่ะ เรามาชมแสงธรรมชาตินะคะ ก็ประมาณนี้งดงามมากๆเลยค่ะ ช้างม้า ปราสาท เป็นลักษณะของช้าง ช้างชูธงนะคะ อืม สวยมาก ช้างม้าปราสาท อ่า อ๋อ stop ดี นุ่งแบบลวกๆ โอ้ย